สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับอยู่ผมนะครับโต้งฟางซิ่งนะครับเด้อก็ สวัสดีช่วงสายๆครับสายๆของวันที่23นะครับ23 กุมภาพันธ์ปี66นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่นาปังนะครับนาปังปราจีนบุรีครับปราจีนบุรีครับเด้อเป็นนาปังได้สวยครับได้สวย วันนี้มีโอกาสนะครับมีโอกาสได้ขึ้นตัวแรงครับตัวแรงเป็นเครื่องอัดนะครับเป็นเครื่องอัดตัวแรง บูดุดันครับบูดุดันแข็งแกร่งนะครับ แล้วท่านนี้ก็ที่ผ่านมาครับช่วงวันที่15ครับฝนตกแห้งครับเฮ็ดให้ ลมครับลม พอลมแล้วก็ ทำงานยากครับทำงานค่อนข้างที่จะยาก <laughs> โอ้เฒ่าแก่มาแล้วครับ เฒ่าแก่มา เฒ่าแก่มาเสกก่อนครับเด้อเฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่มาเสกก่อน <laughs> โอ้ย นานๆได้ขับ ซิกูเลียเขาก็จะ บางทีความเคยชินแล้วเราจะอยู่ที่เมสซี่ครับเมสซี่เราวิ่งซ้ายวิ่งขวาได้ครับแต่ทีนี้ เมสซี่ มันเป็นยอยสองท่อนนะครับเป็นยอยสองท่อน แต่ก็คือว่าถ้าอัดอย่างนี้ พอได้เปรียบของซิกูเลียก็คือว่าเขาเบาครับน้ำหนักเบาเบาเบากว่า ก็การลุยลมก็จะดีกว่าครับลุยลมก็จะดีกว่า แล้วก็การอัดครับการอัดตอนนี้ฟางหนาครับฟางหนา การอัดเป็น โลซีนะครับเป็นโลซีความเร็วก็อยู่ที่ 1,700 1,800 1,700ครับ 1,700 1,800ครับ หลังจากที่เจเขายกก้อนเฟืองให้ครับนี่ผมก็ได้วนครับเด้อวนครับวน การวนนะครับวนครับเพื่อที่จะไม่ให้เหยียบก้อนฟางครับ แล้วถ้อยครับถ้อยกับ3คันนะครับถ้อย3คันก็เป็น LC7 คันหนึ่งMU49 คันหนึ่งแล้วก็ L50 คันหนึ่งครับก็คือว่าวันนี้ใช้รถไถ4คันนะครับรถไถ4คันครับก็เป็น L50 2คันแล้วก็เป็น MU49 คันหนึ่งครับแล้วก็เป็น LC7 คันหนึ่งครับ พอดีวะ พอดีวะ โอเคเดี๋ยวถามเราแกกัน บางทีถ้ายาวเนี่ย <laughs> เมตร 30ครับนี่ยาวก็ต้องตัดออกมันยาววะ ยาววะ อันนี้เจียไงครับเจียไงมาสั่งงาน ฮะ อยากครับบ่ โอ้ยน้องสาวข่อยอยากครับอัดครับเนี่ย สิครับบ่ ลองมึงดูโอ้
หัวเรียงว่าล่ะ
ยห่างเลยเดี๋ยวมันปากันได้พอสองมือมันน้อยเนาะ
เกียร์ได้ไอ้อย่าถามหรอ
ไอ้สโลซีสโลซี
โลซีเลยบ่
สโลซีสโลซีมัน L มัน L ดิเนี่ยใส่ไปแล้วใส่ซีไปนี่ใส่ซีไป อันนี้เพราะว่าเป็น3 3แล้วก็
พันแล้ว1,800
1,700 1,800พ่อเอาแล้วนี่750อ้าวโอ้เจขึ้นเองแล้วไป ฮะ อ้าวไป
วันซ้ายวันขวาไว้เอารถออกดิ
แปลก่อนเฟื่องออกแปลก่อนเฟื่องออกก่อน อ้าวไป นี่ครับนี่ <laughs> น้องสาวเขาเด้อเป็นน้องสาวครับ ผมก็มีโอกาสได้มาช่วยครับได้มาช่วยน้องสาว แล้วก็ คือว่าเนาะ ก็ไม่ลองไม่รู้ครับไม่ลองไม่รู้นี่ครับ นี่ก็เอา MU 49ธรรมดา MU 49จะอัดมันครับจะรอบเขาจะจัดครับ แต่ตอนนี้การขึ้นลงมันลำบากครับลำบาก ก็เลยเอาไว้ถ้อยครับก็เลยเอาไว้ถ้อย นี่ครับนี่ มีโอกาสได้ท้ายครับนี่ว่าไปเลยไปเลยไปเลยซัดซัดไปเลยไปเลยบ่ต้องผ่อนเลยผ่อนยังอ่ะไปเลย ไปเลยไปเลย ครับครั้งแรกครับครั้งแรก เอาผ่านครับผ่านโอ้เมตรนี้ครับเนี่ยเปียะเปียะ หมดครับเนี่ยโอ้ดอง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 เลยครับเนี่ย เอาละครับตอนนี้ผมก็ ต้องขอ จบคลิปไปแค่นี้ครับเด้อก็อัปเดตครับอัปเดตให้เบิ่งครับการทำงานของ เจ้า ซิโกเลียครับซิโกเลียแล้วก็เจครับเจ ใหญ่ล่องขับวัดครั้งแรกครับเป็นยังไงก็คือว่าผ่านครับผ่านผ่านครับผ่าน <laughs> เอาละครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ